ไม่มีใครไม่เคยทำชั่วไม่มีใครไม่เคยตกนรกไม่มีใครไม่เคยเลวแต่เราจะเริ่มทำความดีเมื่อไหร่ อาศัยว่าชีวิตที่เหลือของเรานี่เรารู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่เราทำมามัน มันเป็นสิ่งที่ทำลายหัวใจเราได้ นะเมื่อเราคิดถึงเมื่อไหร่เราก็ทุกข์เมื่อนั้นเห็นไหมคือกรรมที่เราเคยทำไว้ เพราะอะไรทำไมมันถึงทุกข์เพราะจิตมันเกิดความละอายนั่นแหละ คุณสมบัติของจิตที่มุ่งไปสู่ธรรมะ เพราะจิตมันเกิดความละอายท่านเรียกว่ามีหิริโอตตัปปะมีความละอายในบาป เมื่อก่อนมันไม่มีความละอายในบาปมันจึงทำเพราะความอยากมันแรงกล้ากว่า เพราะความอยากกิเลสมันสูงกว่า มันเลยทำได้โดยไม่ไม่มีความละอาย นะเพราะถูกอำนาจของความอยากบีบคั้น ทีนี้ ความละอายมีมากกว่าความอยาก ต่อให้อยากได้อยู่แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำท่านเรียกว่าจิตชนิดนี้เหมาะสมแล้วที่จะมุ่งสู่ธรรมะ เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าเนี่ยเราเราสมควรแล้วที่จะมุ่งสู่ธรรมะจริงๆเห็นไหมว่าจิตมันมีความละอายในบาปนะมันถึงรู้สึกว่าตัวเองนี่ผิดขึ้นมา รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำนี้ มันไม่ดี นี่จิตคุณสมบัติของจิตที่จะมุ่งไปสู่ธรรมจริงๆต้องมีความละอายชนิดนี้ ครูบาก็กล้าบอกได้เต็มปากเต็มคำเลยว่า ต่อให้เราทำชั่วมาแค่ไหนก็ตาม ในเมื่อเราทำชั่วได้เราก็ทำดีได้เช่นกันนะฉะนั้นอย่าทำลายกำลังใจตนเองเอาองคุลิมานเป็นกำลังใจท่านฆ่าคนมาตั้งเยอะหรอกท่านยังไม่รู้ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้